ไว้ทำไม ไม่เอาไว้เลยเพราะมันจะไปผสมพันธุ์ <laughs> เป็นม้าที่พยศต่ออีกไม่มีที่สิ้นสุดฝึกไม่ได้เลย <laughs> นี่พระพุทธเจ้าตอบอย่างนี้จริงๆนะ <laughs> ทีนี้เขาก็จะสวนทางมาพระพุทธเจ้าเขาพระองค์มาสอนไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ใช่เลย <laughs> ไม่เป็นบาปใจโอ้ จริงอยู่ อันนั้นเราสมมติว่าฆ่ากิเลสไม่บาปแต่ว่า <laughs> ฆ่ากิเลสที่ดีเพราะเราฆ่าอารมณ์เฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าคน ไม่ใช่ฆ่าเรา ฆ่าด้วยปัญญาไม่ใช่ฆ่าด้วยอาวุธประหัตประหารทำลายให้คนอื่นและสิ่งอื่นเดือดร้อน นี่ ฟังดูสิ เพราะฉะนั้น การเอาความเกิดแก่เจ็บตายนี่นะเป็นอาวุธที่สำคัญ มาตัดอารมณ์ของเราที่มันหลง ที่มันหลอกเราเอง ซึ่งมายึดสิ่งเหล่านั้นว่าดีสิ่งเหล่านี้ว่าดีแท้จริงความดีมันมีอยู่ในใจของเราเอง เราไม่มองไม่รักษาไว้อันนี้ให้มันบริสุทธิ์ เลยไปเอาสิ่งอื่นมามันก็ไม่ มันพึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านบางครั้งจึงว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนอันนี้ละเอียดมากอันนี้จนถึงที่สุดอันนี้ ไม่ไม่ใช่ธรรมดาแต่คน ปัญญาแบบเราเราก็ฟังแบบเราเราก่อน ใช้เป็นอุบายก่อนจนว่าถึงจิตของเรามันสมบูรณ์แล้วเราจึงจะรู้ว่า โอ้คำอันนี้ไม่ใช่ธรรมดา คำว่าเรานี่ไม่ใช่ธรรมดาคำว่าอนัตตานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา อัตตากับอนัตตานั้นสับสนกับเราผู้ที่คนสับสนนี่ ไม่ทราบอะไรเป็นแท้จริง ไปฟังดู ตอนหนึ่ง ว่าจิตนี่ไม่เที่ยงเป็นของตาย ไปฟังดูตอนหนึ่งว่าจิตนี้ไม่ตายต้องไปเกิดอีก เกิดอยู่ลำไปแต่จิตตายแล้วอะไรมาเกิดนี่มันสับสนในเรื่องนี้ถ้าเราไม่แยกให้มันชัด เราโง่อยู่อย่างนั้นถ้าเราแค่แค่เราฟังได้ ทุกองค์ทุกคำพูด ทุกอย่างเราฟังได้ แต่ขอให้แยกอย่าไปรวบรัด เพราะฉะนั้นเรา ได้อุบายนี้จากหลวงปู่มั่น เราก็ ไม่เคยได้ยินองค์อื่นพูดมาก่อนว่าเราก็กำลังเร่งปฏิบัติอยู่ แต่หรือบางทีก็องค์อื่นก็พูดแต่เราก็รับไม่ได้ก็มี ไม่ใช่ แต่ตอนหลวงปู่มันพูดแต่เรารับได้ เพราะการปฏิบัติเมื่อจิตใจมันวุ่นวายไม่ดีก็ ก็อย่าไปวุ่นวายมันให้สงเคราะห์เป็นให้ถือว่าเป็นของจริงคือทุกข์สมุทัย นี่นี่เป็นอุบายเรื่องทุกข์สมุทัย อย่าเอามันพยายามละเสีย ส่วนเรื่องจิตใจดีสงบนี่ก็เป็นมรรคนิโรธกับมรรค เราพยายามเจริญพยายามปฏิบัติ ท่านให้อุบายตัวนี้เราก็จับหลักโอ้ อริยสัจสี่มันก็มาสองเท่านั้นเอง คือความ ชั่วกับความดีนี่เองเป็นอริยสัจ ซึ่งทุกขสมุทัยก็ใครใครไม่ชอบก็พระองค์ก็บัญญัติว่ามันก็เป็นของไม่ดีไม่ควรทำ เป็นของสิ่งที่ชั่วสกปรก ไม่สะอาด มรรคเป็นทำให้บริสุทธิ์ซึ่งว่าเป็นของดี โดยศีลสมาธิ อันนี้รวบรัดโดยยอดแล้วมาเรื่องความชั่วทีนี้ไม่ใช่ว่ามันจะละได้ง่ายๆธรรมะมันจึงมากขึ้นจึงแปดหมื่นสี่พันทีนี้ จึงมีพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ความดีก็เหมือนกัน ก็ต้องมาแก้อันสิ่งที่มันมาก ด้วยกันถ้ากำลังไม่เท่ากันนะมันก็สู้กันไม่ได้ มันมากเพราะเหตุนี้ เพราะฉะนั้น ที่นี่มีองค์หนึ่ง หลวงตาองค์หนึ่งมาปฏิบัติแต่ก่อนเป็นฆราวาสภาวนาจิตใจสงบสบายได้ความสุข ไปเรื่อยๆก็มีศรัทธาอยากจะได้ความสุขยิ่งขึ้นไปบอกเอ๊ะเราอยู่ฆราวาสก็จะได้ ได้ความสุขเพียงแค่นี้ถ้าเราไปบวชเป็นสมณะแล้วความสุขของเราแล้วเราจะรู้เห็นไปมากกว่านี้ได้ความสุขกว่านี้อีก คิดไปคิดมาทงลงตัดสินใจบวชสิ พอไปบวชท่านบวชให้แล้วก็ไปศึกษา ไปศึกษาท่านก็สอนเรื่องพระวินัย วิธีข้อปฏิบัติเมื่อบวชแล้วสอนไปสอนมา เลย เจอเบียบมันมากมายนี่เรื่องวินัยนะนั่นก็ผิดอันนี้ก็ผิดกฎอย่างนั้นก็กฎขึ้นมา เลยมันเลิกเอ๊ะ มาภาวนาไม่สงบเลยทีนี้ ทำยังไงก็ไม่สบายเพราะมันกลัวผิดนี่ ภาวนาปฏิบัติไปมาไม่สบาย ก็เลยเกิดท้อถอยเบื่อหน่ายอยากจะสึกอยู่เป็นฆราวาสดีกว่าทีนี้ ก็เลยไปลา พุทธเจ้าว่าสึก เอาไปลาอาจารย์ไม่ใช่กับพุทธเจ้า อาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปลาพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ถามทำไมถึงอยากสึก ก็เลยเล่าเรื่องให้ฟัง โอ้ถ้าอย่างนั้นท่านจะรักษาจิตดวงเดียวนี้ได้ไหม มันก็ตอบว่าได้ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรักษาศีลอันนั้นให้มีสติสำรวมรักษาจิต ให้รักษาจิตให้ดีระลึกให้ดีสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปคิด สิ่งไหนที่ให้เกิดความดีเกิดความสติเกิดปัญญาความสำรวมขึ้นมาอันนั้นเป็นความดี ต้องพิจารณาสังขารให้มาก เพราะสังขารไม่ใช่เป็นของดีเพราะมันเกิดแก่เจ็บตาย พอรักษาจิตพิจารณาสังขารเห็นความเกิดแก่เจ็บตายเห็นของไม่ดีไม่ดีจิตใจยิ่งดีเท่าไรก็เห็นชัดอันนี้แหละ จิตสงบเต็มที่ท่านก็พ้นทุกข์ นั่น นั่นนะอุบายถ้ามันถูกนะไม่ต้องไปวุ่นวายอะไร รักษาจิตเท่านั้นถ้าหากจิตมันยอมรับความจริงแล้วมันก็พ้นทุกข์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงมีสุขาปฏิปทาทุกขาปฏิปทาบางคนปฏิบัติสะดวกสบายเพราะจิต ของเขาเขารวบรัดอุบายที่ ง่าย เหมือนกับ ผู้จับปลาไม่ต้องไปเที่ยวไล่จับไปทั่วทะเลมันก็จับไม่ได้ถ้ารวบรัดเข้ามาอยู่ ในจุดเดียวแล้วมันก็จับไปได้มันก็จำนนมันก็ไม่มีทางไป รวบรัดให้จิตเห็นความจริงแล้วมันต้องจำนนทุกอย่างทุกก็เป็นของจริงมันยอมรับความจริงมันก็ต้องเบื่อหน่าย เพราะโดยปกติจิตแล้วมันไม่ชอบทุกข์แต่มันหลงแล้วมันก็ไม่มีทางออกก็น่าสงสารทีนี้ เหมือนกับเด็กยังไม่รู้จักทำอะไรก็น่าสงสารผลที่สุดก็น่าสงสารจิตตัวเอง ที่มันหลงที่มันพลิกแพลงที่ไม่ยอมรับความจริง